ปริศนาวาฬหลังค่อมที่คอยปกป้องสายพันธุ์อื่นจากวาฬออร์ก้า ลูกวาฬหลังค่อมมักจะตกเป็นเหยื่อของวาฬออร์ก้าเสมอครับ เวลาที่อพยพจากพื้นที่ขยายพันธุ์ทางใต้ไปยังพื้นที่หาอาหารทางเหนือ สิ่งที่แม่วาฬหลังค่อมทำก็คือการใช้เส้นทางเลียบไปตามชายฝั่งที่ไกลขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับฝูงวาฬออร์ก้า ในกรณีที่ถูกโจมตี แม่วาฬหลังค่อมก็จะพยายามสู้กลับครับ หรือไม่ก็ดันลูกๆของมันเอาไว้บนท้องและยกขึ้นเหนือน้ำเพื่อไม่ให้วาฬออร์ก้าเข้าถึงได้ง่าย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มีการพบเห็นวาฬหลังค่อมแสดงพฤติกรรมแบบเดียวกันกับแมวน้ำ นั่นคือยกพวกมันขึ้นเหนือน้ำจนกว่าวาฬออร์ก้าจะแยกย้ายไป จากภาพนี้เราจะเห็นว่าแมวน้ำเวดเดลตัวผู้เข้าไปหลบภัยบนท้องของวาฬหลังค่อม ส่วนวาฬหลังค่อมก็จะใช้ครีบยึดแมวน้ำเอาไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดออกไป มีการศึกษาที่ถูกตีพิมพ์โดยวารสาร Marine Mammal Science ที่ระบุว่าจากบันทึกทั้งหมด 115 ครั้งที่วาฬหลังค่อมเข้าไปปกป้องเหยื่อของวาฬออร์ก้า มีมากถึง 89% ที่เหยื่อไม่ใช่วาฬหลังค่อมด้วยกันเอง แต่เป็นแมวน้ำและลูกวาฬสายพันธุ์อื่น หรือแม้แต่ปลาแสงอาทิตย์ ส่วนเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นในปี 2012 ครับ ในอ่าวมอนเทเรย์รัฐแคลิฟอร์เนีย เหตุการณ์นี้บทความของ National Geographic ได้บรรยายเอาไว้ว่า มีวาฬหลังค่อมสองตัวปรากฏขึ้นเมื่อฝูงวาฬออร์ก้าโจมตีแม่วาฬสีเทาตัวหนึ่งกับลูกของมัน แต่สุดท้ายพวกมันก็ไม่สามารถช่วยลูกวาฬเอาไว้ได้ แต่แทนที่วาฬหลังค่อมทั้งสองตัวจะแยกย้ายไป กลับมีฝูงวาฬหลังค่อมอีก 14 ตัวโผล่มาและขัดขวางไม่ให้วาฬออร์ก้ากินซากลูกวาฬตัวนี้ มีตัวหนึ่งที่คอยเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด และขู่คำรามเสียงดังไม่ให้วาฬออร์ก้าตัวไหนเข้ามาใกล้ ฝูงวาฬหลังค่อมทำเช่นนี้เป็นเวลาถึง 6 ชั่วโมงครึ่งเลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานที่สุดสำหรับพฤติกรรมนี้ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นที่ทราบกันดีครับว่าวาฬหลังค่อมคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทางทะเลเพียงชนิดเดียวที่สามารถขับไล่ฝูงวาฬออร์ก้าได้ วาฬหลังค่อมมีร่างกายที่ใหญ่โต มีครีบหางและครีบอกอันทรงพลัง และอยู่รวมกันเป็นฝูงเช่นเดียวกัน ครีบอกของวาฬหลังค่อมมีความยาวกว่า 5 เมตร และหนักอย่างน้อย 1 ตัน ถือเป็นวาฬที่มีครีบอกที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาอาณาจักรวาฬทั้งหมด นอกจากนั้นบนร่างกายของมันยังเต็มไปด้วยเพรียงอันแหลมคมอีกด้วย การโดนครีบของวาฬหลังค่อมฟาดเข้าไปจะทำให้วาฬออร์ก้าได้รับบาดเจ็บ เกิดบาดแผลและติดเชื้อในภายหลัง ดังนั้นการหลีกเลี่ยงการปะทะจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเสมอ ส่วนเหตุผลที่วาฬหลังค่อมคอยปกป้องสายพันธุ์อื่นจากวาฬออร์ก้ายังคงเป็นปริศนาสำหรับนักวิทยาศาสตร์จนมาถึงทุกวันนี้ครับ และจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าวาฬหลังค่อมเหล่านี้จะมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจสัตว์สายพันธุ์อื่น ซึ่งเป็นอารมณ์ที่ลึกซึ้งเช่นเดียวกับอารมณ์ของมนุษย์